แคคตัสโลบีเวียไม้กราฟนะคะ สวนน่ารักนะครับ <laughs> ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ จะมีอุปกรณ์ตกแต่งน่ารักน่ารักนะคะ ในแบบที่เราชอบ นี่คือความสวยของ โลบีเวียไม้กราฟนะคะ สีส้มแฟนต้านะคะ คนที่ เจ้าคนที่เราได้มาเขาแจ้งบอกว่าเป็นสีส้มแฟนต้านะคะ เช้านี้ลมพัดเย็นๆนะคะ เราอยู่ที่บ้าน กับ 27 องศานะคะ วันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม 2567 เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปี ของเดือนก่อนแล้วก็ของปีด้วยค่ะทุกคน อีก 2-3 วันเราก็จะได้นับถอยหลังแล้วค่ะ เขาจะบานอยู่กับเราไม่นานนะคะเนี่ย โอ้ โทษค่ะ ขอโทษ <laughs> เขาจะบานอยู่กับเราไม่นาน ความสวยของเขาค่ะ สีสวยมาก วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ หลายๆคนก็คงอยู่ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยว <laughs> หรือไม่ก็อยู่กับครอบครัวนะคะ เราไม่ได้เพียงแต่เมื่อเช้าไปเดินออกกำลังกาย แต่ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ เรารันเวย์นี้เป็นรันเวย์ที่ 4 แล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ สวยๆครับนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แคคตัสนะคะ แคคตัส น่ารัก ไม่ดอกก็ไม่ได้เล็กเสมอไปนะคะ แคคตัสจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ ตามแต่สายพันธุ์ของเขานะคะ แต่นี่ก็คือโลบีเวียไม้กราฟนะคะ สีส้มแฟนต้าสวยๆเลย
ทักษิณมันตั้งตัวเองสตรสืบมันก็
อ๋อ
เปิดเยอะๆ